มือนี้ก็เป็นอีกมือหนึ่งเนาะทีมีออเดอร์เจ้าสั่งน้ำอ้อยกระเจ้าเก่าอะไรพี่นอนะ้องเนาะเบาๆสบายดีเด้อเนาะสบายดีบดสู่หูสู่ขนสาบายดีตอนเศร้ายินดีตอนหับเขาสู่สองสาวันหลันถุงเด้อทุกคนเนาะตอนนี้ก็คือกำลังปั่นอ้อยไปส่งอยู่บนงานเมื่อวานเพิ่นกระัจาหนึ่งพันบาทเนาะ หักเมื่อคืนนี้เพิ่นแซดมาน่ะก็คือเดิกแล้วอีเม่จนนอนแสั่งมไปใต้มตาท้อางหนึ่งพันบาทท่านก็ได้จ้าขวดแม่บอกกระบอกเด็กเดิกป้าจับกัน่อนออกมาแต่บานประมาณเก่ามงุจบบฎจักว่าบดเบิงโมงตอนนั้กำลังสิไปอับนนำนอนแล้วอีเมยนะจนแล้วนอน ก็เลยบอกอีพอไว้เนาะสองอันนี้ปั่นให้สดสดเลยเด้ออื่นมาลงตลาดได้ได้ปั่นออสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิกทั้งกระไรสิบเจ็ดขวดอื่นอีกวันตลาดตลาดคนสิลลายย่บเหันเข้าไปเบิ่งมอลำ เ,เกเาก็มาเนาะเาก็แหวตลาดเมียน่มีผู้ได้รถตลาดไห่สิเขาก็สิมาหาเตรียมคองข,องขายอีกเลยเนาะมือนีซ้อนคันทคนก็ต้องจหะหูซ้อนสิไปงานบอกมือนีนะเนาะก็สิไปอยู่แต่กะกลางคืนบ่กหูกลางคืนอาจสิบบได้ไปเนาะไปก็ไปได้กลางเว้นนี่แหลนะเนาะนิดๆน้อยๆแล้วก็อาจสิได้มาเตรียมเครื่องขายลุงตลาด พี่แม่นะ่ะเอาอันนี้ไปส่งกับชิยูพูดเลยบอกขากลับเลยขากลับมันสาวนน่ะ,าานะโอเคไปลีไปละบ่นอ่ะนะจะว่าปาลีไปกับประเพงกับอันขี่รถใหญ่น้ำสวนไปบัปจักเลยจังได้คือเพนียงมา รถใหญ่น่ะไปแล้ว,ลวอ้าวไปแค่แถวหันนเห็นตะบกจ่อ,จอยหันคันบอถามไผ่วันนี้ระเบ้าหรือผู้ใดเนี่ย,ยตัวเห็นคำว่าเบ่งงวัวหรือว่าเขาไปซื้อยังแล้วก็กลับมาบอกอีเมเท่านะก็เป็นวัดเป็นไอเมื่อวานนี่บอ้ไปเจ็บท้องวาอ่าเมื่อนี่เพื่อนว่าคันเพิ่นเศร้านะเพื่อนสิปไป นาอาม,มารินทันได้ตืน่นเอออาม,มาราสิบไปแล้วได้สักไปน้ำเห้าหรอเดี๋ยวนี้เพันบบมีรถ,รถรถเนี่ยเอาเขาไปสอมอูอออก็กะดีและวะ้วว่าหาบสับแต่เสาสิบไปก็ได้เงินได้ค่าก่อนมีงานให้ทําแต่ดึก มันน้ากันได้ชิแปดตัวท่านได้เต็มนะอีกหาลำได้อยู่ขวดหนึ่งพออันนี้ไปแล้วมันก็เริ่มเปลี่ยนสีเห็นบ่เยาว่าแต่อีเมท่าเจ็บทองถอซ้อนก็บเป็นคือกัน พออากาศริ่มห่อนปุ๊บแลวเวลาเขาตื่นนอนมายามือเสาร์นะมันเห็ดให้เขาเพลียๆขนาพี่น้องเนาะมันปวดเปิดแถวไหลแถวเอียงเนี่นะเป็นแบบบ่คคอยซิมีแหง มือในกะิิเป็นมือตั้งกองบุญและยูเฮือนงานนะคะก็ซิมีย่อเข่าย่อน้ำนี่แล้วเนาะล่างถวยล่างบวงพอมันกะสิบบคอยมีเอียงหลายแล้วคองอยูคของกิ่นก็คือเตรียมไว้เบิดแล้วเบากี้เป็นคนเห็ดเนาะเห็ดหนำยำเห็ดนำข้าวปุ่นตั้งแต่เด็กๆผู้เมื่อวาในให้เขาก็ลวกลุกชิน้นหมย่อไว้หาเนาะ กระดีแต่หลคนหันแหละเป็นเวียกเ,เป็นงานนะคะขจากระซอยกันบอกว่าบ้านเฮาหรือว่าบ้านใดถักเจ้าของเงินในห่วยตั้งแต่มันก็เิียเงองแต่มือเริ่มเตรียมงานแต่พองานแล้วก็เมอยและเพื่อสิเก็บไปส่งคู้นั้นพู้นี้เนาะคือเห็นตอนงานอยู่ในนี้ <laughs> เขาอีเมลหนึ่งเขาหนึ่งน้ำ แต่ว่าเฮือนสวรรค์เองเนาะอันนี้บอกถึงเฮือนซรอนเขาบอกข่อยดีงานอย่างเนาห้าปุติเหตุอย่างเนาแม่คุณแหละอีกสิปีสีมีงานขึ้นเฮือนใหม่เด้อทุกคนเด้อเฮ้สี่โทรเซินทุกคนมาในงานขึ้นเฮือนใหม่มีแต่คนอยากบอกเฮ้เด้อบอกใน้เด้อสัสเพื่อซ้อนขึ้นเฮือนใหม่เนะ่ะบอกหัวทุกคนยังชิเบิงส,สวรรค์อยู่บนะในคลิปใน o u t u b e นี่คฮะจะว่าคนที่อยากมานะ เ้าเบิ่งแล้วโบจักบรรยากาศเมื่อนี้นะคืมคึ้อึ้งตึง้งอยู่เป็นเอ,าเอา้าๆยามบัท่านได้เห็นแดดได้ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงกว่าปั่นแล้วส่งเลยยืนแล้วมันเป็นสันส้นๆมันแบบเจ็บท้อง น้ำข้าปุ่นแ่บเลยน้องแม่มือนแ่บอยู่เจ้าก็เป็นบอกลักๆักกัคองอยู่ของกินก็ซิมีเขาปุ่นแตม่มัง่งแล้วก็ลาบต้ม บุญให้อีแม่โมให้อีแม่เป็นคนโมย้มกลางคืนนะเจ้าสิไปสิ่งอยู่บ่แม่ไป <c oughs> ไปฮันเล่เฮ้ยว่าซันชนสิไปเชิญนะฮะยันว่าอยู่จนเจงอันนี้ให้กำลังใจอีเมลใช่ไหม ปวดจะสิ้นเจ็บแล้วไวอ้ตื่นตั้งแต่ตีสี่สไปไปโคมจ้าตอนเจ็ดโมงไก่ขึง้งไม่เนี่ยสรุปได้จะขวดแซอเอด็ดแซอเอ็ดจ้าลืมเอาจอกอันน้ามาจา็บกัน ยาม่อเศร้นาน่ะดีแต่มีหมเนาะหมเทียงนี่เด้อภาพบรรยากาศมุมสูงจากเทียงสวรรค์เองคุณนเน <c oughs> บ้งเบึ้งเบ้ง,บง,งสิบประมาณมน,านี้แล้วเรียบร้อยมีแต่อาบน้าแต่งตัวไปงานบุญแล้วก็เอาไปส่งเลย เมื่อวานเพิ่นก็เอาซาเล็งไปส่งมื้อนี้เพิ่นก็อาซาเล็งสั่งให้ขี่รถจ้างเปลี่ยนสีอยู่บ่ให้แป๊บเดียวเนาะอันนี้รถเขาเจ้ามาเอาเขาไปสีเขามาเกลี่ยหอหนาบ้านเพราะว่าเขาเจ้ามีโฮงสีและเขาก็เรี่ยงมูนะทุกคนแล้วเขาก็มาหาเอา ไปแล้วแล้วบองอาธุข้าเจ้าหลินหมากอันนี้เสียงเซลเซียอยู่มือนี้เป็นมืองานเลยเดอ้อม,มาสีสวยๆไก่สีเพน อ,อี่แม่โมแล้วมาดีแจ้ะาแขกคนกำลังมาอ้อกำลังดกันเอา,มาโมแหละมาหอดละเด้ออันนี้ไหมอาม้าวกำลังงามๆเลยเป็นอย่างมาแตงแต่จากโมงเสานี่นะ ตอนนั้นสแม่กําลังปั่นอ้อยซอนก็ยังเฮ็ดอันนั้อยู่บ่ทันได้มามาแล้วมาแล้วอ๋ออันนี้สแต่งผ้าเพลนมื้อนี้มื้ออื่นเดน้อางบอกว่าเ็อานบ่นะาดโหวเจานสิได้ีทากับเพิ่นกไปแล้วาสิเรียนบ่น เ้าสดนละโอ้ยเจ๊จ่ายบนเมมาแต่งบอกพระกินข้าวอีพอหากินข้าวเดวสิไดเมื่อแม่ขับปุ่นกินขขาแลวจังหาเน้อกินอยู่บอกโบเมนบอดดแต่ว่าอากาศทำมันเอาอ้า แค่ uhm. กินอยู่ในครัวน,นั่นเองอยู่ทางนอกค er ่ะแขกคนข้ากัยังกลังยอดเขานี่ <play scholars> ขาเจ้ากำลังวุ่นวุ่นเนาเขาเยาวน้ำทางนอกระเบิดชื่อกินกรอบวยาโอ้โหจะกับเหลราข้าวนะ

ย <c oughs> ิ่งฝนไงง <c oughs> โงโซ่จอยตามหาอัมานาจักว่ะบโ้หัส่นกับบโ้หจักเราตื่นหรือยังตื่นแล้วมันหม่งดอกไม้เ่าแเหวแล้วหากมาเลยบ <c oughs> ้วาวิมาแต่เช้าเฮไม่มาว่าบอเลยาวนเอ้ <c oughs> เอาหักบ <c oughs> อกว่าเข้ามันเห็น แต่กเพ่มนมัดอัน่เดนะแม่มออยังนั้นเเด่นบ่ จับไปหคหาเนหอ้าวแหงน,แนี่เด็กกูจะ่อดเนิ่งในเหินขัวเห็ดกลิอนีแล้นเนาะ